ทันทีที่เสียงปืนดังเสียงกรีดร้องของหญิงชราร้องโหยหวนดังก้องไปทั่วป่าโป่งคอง ดล ภูเวียงมีเรื่องเล่าจากประสบการณ์วัยเด็กย้อนไปเมื่อประมาณห้าสิบปีที่แล้วดลกับสุพจน์เป็นเด็กรุ่นกำลังต้อนควายจะกลับบ้านตอนเย็นพอไปถึงคุ้งน้ำที่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์เก่าๆแถวนั้นเขาเรียกต้นคลอง มีหนามแหลมคมชาวบ้านเรียกคุ้งนี้ว่าโป่งคอง ประกอบด้วยสัตว์ในน้ำนกเค้าแมวตาโตเกาะในพุ่มไม้เงามืดตอนพลบค่ำท่ามกลางบรรยากาศเสียงสัตว์นานาชนิดร้องยามเย็น ดลกับสุพจน์กำลังต้อนฝูงควายมาถึงจุดนี้พอดี ดลสะพายปืนแก๊ปโบราณตามฝูงควาย กำลังเดินมาถึงจุดนี้บังเอิญสายตาเหลือบไปเจอนกเค้าแมวตัวนั้นดูเหมือนมันจะคุ้นหน้าเขา เขาหยิบสายสะปืนปลายปืนมาจากบ่าพร้อมให้สุพจน์เดินต้อนควายไปก่อนส่วนดลเตรียมยิงนกเจ้าตัวนั้นตามภาษาเด็กบ้านนอกเพื่อจะได้กลับไปทำเป็นอาหาร แต่เมื่อเขาง้างนกปืนแล้วเหนี่ยวไกปืนเสียงดังแก๊กปืนไม่ทำงาน นกเค้าแมวตัวนั้นยังจ้องตาเขาอยู่เขาเดินเข้าใกล้ แต่ดูเหมือนนกตัวนั้นไม่กลัวเขาเลย เหมือนจะยื่นมือจับได้แต่นกตัวนั้นก็ขยับลึกเข้าไปในป่า เขาก้มตัวลอดพุ่มไม้ตามนกตัวนั้นเข้าไปเดินลุยน้ำเล็ดลอดไปตามพุ่มไม้ที่ปกคลุมด้วยคุ้งน้ำโป่งคลอง จนกระทั่งไปถึงเนินดินที่มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นปกคลุมสายตาเขายังจ้องมองนกเค้าแมวตัวนั้น เมื่อได้ระยะจึงเล็งปืน แก๊ปไปที่นกตัวนั้นเหนี่ยวไกปืนเสียงดังแก๊กปืนไม่ทำงานเหมือนเดิม จากนั้น เมื่อเขาแหงนมองไปที่นกเค้าแมวตัวนั้นอีกทีเห็นเป็นเงาดำทะมึนอยู่บนยอดไม้ โดนตกตะลึงไม่ทันกระพริบตาเงานั้นหล่นตุบลงด้านหน้าของเขาพอดี เศษดินกิ่งไม้ฟุ้งกระจายเหมือนมีอะไรบางอย่างหนักๆหล่นทับ ดลตัดสินใจหยิบปืนขึ้นมาอีกครั้งโดยครั้งนี้มีทั้งความตกใจกลัวพร้อมกับคำพร่ำบนหลา มึงจะเอาอะไรกับกูวะกูไม่กลัวมึงหรอก แต่ในใจลึกๆกำลังระลึกถึงพระคุณเจ้าคุณบิดามารดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พร้อมเหนี่ยวไกปืนทันทีบึ้มเสียงปืนดังก้องสนั่นไปทั่วป่าโป่งคอง พร้อมกันนั้นได้ยินเสียงร้องของผู้หญิงกรีดร้องโหยหวนก้องไปทั่วป่าโป่งคองแห่ง ในยุคนั้นป่าแห่ง ไม่มีผู้อาศัยแน่นอนดลรวบรวมสติ จากนั้นเขาค่อยก้มตัวรีบถอยออกมาจากป่าโป่งคองแห่งนี้ จนกระทั่งเดินทางมาถึงฝูงควายรีบต้อนควายกลับบ้าน ผ่านมาห้าสิบปีป่าแห่งนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมแต่ไม่มีใครเที่ยวเดินเส้นทาง ซึ่งเป็นเรื่องจริงที่ผู้เล่าประสบมาสมัยเป็นเด็กเมื่อห้าสิบปีก่อนที่ภูเวียงจังหวัดขอนแก่น ดล ภูเวียง ครับ